ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing เช่นเคยนะฮะวันนี้มุมมองกว้างเป็นปกติผมใช้ GoPro ถ่ายนี่นี่ก็ซื้อมานะผมบอกเลยขอเมาส์นิดนึง ยังไม่เคยได้ได้ใช้มาถ่ายหน้าตัวเองเลยนะฮะก็เอาไปติดรถอย่างเดียวแล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้าอ่าเขาเรียกว่าเป็นยี่ห้ออะไรดีล่ะเป็น Great Wall Motor นะครับ Haval เอช หก นะครับ วันนี้เนี่ยก็มาเป็นคันแรกเลยนะฮะที่มาติดตั้งเป็น strut Profender นะครับผมเป็นรุ่น ฟิสซีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยว่า อ่าในชุดมีอะไรบ้างนะครับ สเปคเป็นประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะเพื่อนๆ นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นตัว Haval เอช หก ก็คือตัวใหม่เลยนะฮะเป็นเป็น เอช อี วี นี่ก็คือเป็นไฮบริดนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยเลยว่าหุ่นแรงมากเป็นรถที่แรงมากๆนะ โอ้โห เดินผ่านกล้องเราตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าตัวโช้คของ Profender เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างสปริงหายไปไหนนะฮะ นี่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นชุด strut คู่หน้านะครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมสวมกับสปริงอันนี้นะเพื่อนๆสวมกับสปริงอันนี้นะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยปรับสูงต่ำได้ที่สไลด์กระบอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสไลด์กระบอกแบบนี้นะเพื่อนๆพร้อมกับปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับ ในชุดก็จะมาพร้อมแบบแบบพวกกันฝุ่นพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีหัวปงหัวปรับอะไรมันประมาณนี้มาให้นะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับของ เอฟ ซี เอฟ เค เลยนะ หน้าตาคล้ายๆกันก็คือปรับที่ด้านล่างเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม ตัวเลขยิบย่อยเลยเพื่อนๆเห็นปะ โอ้อาจจะไม่ชัดนิดนึงโทษทีนะ <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าเอา GoPro มาถ่ายเลยนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่สปริงหายไปไหนคู่หนึ่งถูกไหม คู่หลังนะฮะ ตอนนี้มันเป็นสเปค standard อยู่นะครับ คือเซตนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เป็นสเปค standard ที่สามารถโหลดได้ในอนาคตนะครับ โหลดเท่าไหร่ โหลดอีกได้อีกหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมก็คือถือว่าไม่เตี้ยเกินสำหรับรถความสูงประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็คือแบบกำลังดีแหละประมาณนั้นนะครับผมแต่สปริงโหลดเนี่ย เร็วๆนี้จะมีมานะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นสเปค standard อยู่ ก็คือใช้กับสปริงโหลดตรงนู้นเลยนะครับ เป็นสปริงเอ้ยไม่ใช่ ใช้กับสปริงเดิมตรงนู้นเลยนะครับ แต่ในอนาคตถ้าอยากโหลดก็มาเปลี่ยนสปริงคู่หลังใหม่ ตัวด้านหน้าก็สามารถปรับสไลด์กระบอก เพื่อให้รถมันเตี้ยลงได้นะครับ รองรับแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ย ตอนติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวโบ๊ทจะพาออกไปลองนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นคันแรกเลยนะเพื่อนๆ บอกได้เลยว่าเป็นคันแรกเลยฮะใน ร้านของเรานะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะให้พี่จูนเขาติดตั้งไฟนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไม่กวนเขาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ
Cause I don't ever sleep. They thought I was a freak. Now she sucking my meat. Ay, Look at my fleet, okay. Cause of the bands I keep, okay. All of you niggas are sheep. None of this shit is sweet. Okay. They wanna play into the beef. My niggas gon' put you to sleep. All of those niggas is weak. Can't you see? Motherfucker. Ay, we don't act the same, cause I'm living in two thousand twenty-nine. Ay, I done seen it all. Sometimes I had to crawl, but just know I'm fine. Ay, you know I got your bitch with me, rolling with me, looking pretty, cause I am that guy. Ay, take two steps back, look around on the ground. You lay there till you die, you die, ay. Shit, it just started snowing. That's just what I need. Niggas think I'm God, but blood is what I bleed. Stalking you from up above, Assassin's Creed. They say they do not know me. They
ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเจ้า Haval H หก เรียบร้อยแล้วนะครับ กับช่วงล่าง Profender นะครับ ย้อนอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นสเปคความสูงเท่าเดิมนะครับ แต่สามารถโหลดได้ ก็เขาก็จะทำสเปคโหลด หนึ่ง นิ้วครึ่งมาให้เพื่อนๆนะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนสปริงชุดหลังใหม่นะครับ จากสปริงเดิมเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นสปริงโหลดแค่นั้นเอง เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขารองรับการโหลดอยู่แล้ว ก็คือแค่เปลี่ยนสปริงก็โหลดได้เลย เพราะด้านหน้ามันเป็นสไลด์กระบอกไง มันปรับเตี้ยลงได้นะครับจากที่ลอง feeling มาเมื่อกี้นะครับ ก็รู้สึกว่า มีความแน่นนะครับ เพิ่มมากขึ้นจากเดิมๆคือต่างไปเลยนะครับ แต่ผมยังมองว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ หลุดคอนเซปต์ว่ารถใช้งานสักเท่าไหร่ ก็ยังมีความ นุ่มนวลนะครับ ขับสบายอยู่ แต่ก็จะมีความ firm ความกระชับขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ชอบ feel นี้ อันนี้คือเราปรับเบอร์กลางครับ ด้านหน้าก็คือเบอร์แปด ด้านหลังก็คือเบอร์แปดถ้าลูกค้าไม่ชอบเบอร์นี้นะครับ ก็ปรับให้มันนิ่มลงก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เบอร์แปด ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นคนชอบขับนิ่มๆนะ ต้องปรับให้นุ่มกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นคนขับเร็วขับสปอร์ตหน่อยนะครับ เบอร์นี้โอเคเลยนะครับ เบอร์นี้คือ response ดีเลยเนี่ย พวงมาลัยคือเลี้ยวคมขึ้นเยอะนะครับ คือตอบสนองได้ดีเลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ก็คือเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนโช้คนะครับ เอาที่มันทนๆหน่อย แบรนด์ไทยไม่ต้องแบบคิดเยอะอะไรมีตลอดอะไรเงี้ย เพราะว่าผลิต ประกอบในไทยหมดเลยครับ Profender บอกเลยว่าเป็นโช้คไทยที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ คือถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ แล้วก็ feeling ดีนะครับ ประกัน สอง ปีด้วยนะฮะ เต็มเหนียวเลยนะครับ อันนี้เราก็กำลังจะไปลองแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายทรงรอบคันให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่า ทรงรอบคันของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ ว่า เออมันสูงเท่าเดิมไหมอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่โบ๊ทบอกแหละ คือมันเป็นสเปคสูงเท่าเดิมนะครับ มันก็จะสูงเท่าเดิมนั่นแหละ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขับไปถ่ายนะครับผม จะบอกได้เลยว่าถ้า คนที่ อยากได้รถที่ feel ดีแล้วก็สูงเท่าเดิมตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับถ้าอยากโหลดเตี้ยกว่านี้ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนทำ <laughs> ครับแต่ตอนนี้มันมีแค่ยี่ห้อนี้นะเพื่อนๆนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนที่ไปถึงที่ถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเออทรงรอบคันเขาอะไรประมาณไหนนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างรอติดตามชมครับผม อ่าและแล้วนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็มีอยู่มีฮาวาอยู่ข้างหลังโอ้ย นะครับคือจากที่โบ๊ทขับมาตะกี้นะบอกได้เลยว่าเอ้ย feeling ดีนะคือ feeling ดีเลยแต่โบ๊ทแนะนำว่าถ้าเป็นคนแบบแนวครอบครัวจ๋าครับผมจะแนะนำว่า ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ในเบอร์นี้นะเบอร์กลางแนะนำให้ปรับนิ่มลงสัก สองถึงสี่ เบอร์นะครับถ้าเป็นแนวครอบครัวนะแนวครอบครัวแบบเน้นนุ่มๆขับสบายเลยแนะนำว่า สองถึงสี่ เบอร์น่าจะโอเคนะครับผม ก็แต่ถ้าเผื่อเป็นแนวสปอร์ตชอบขับเร็วหน่อยขับทางไกลทำเวลานะครับเบอร์นี้บอกเลยเลยว่าดีมากนะครับไม่ได้ถึงกับแข็งเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้ถึงกับแบบกระด้างจนเกินไปก็คือ ธรรมดาธรรมดาคือหนึบขึ้นนะครับแนวสปอร์ตหน่อยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับแวบ นี่ นะครับ นี่คันนี้คือเขาเปลี่ยนล้อขอบยี่สิบจากที่ร้านไปด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม สวยมากๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่านะครับว่าหน้าตาใส่ไปแล้วเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ แวบเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่านี่จะเป็นตัว Profender เนี่ยอันนี้คือตัวช่วยสไลด์กระบอกนะครับก็คือเราปรับสูงต่ำตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเขารองรับอยู่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นสปริงของ Profender นะครับนี่ติดตั้งไปแล้วก็อยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับเออลืมบอกคันนี้นะครับ ยางเนี่ยเป็นโยโกฮาม่านะครับอ่าเป็นตัว Parada Space X นะครับก็สองสี่ห้าสี่ห้ายี่สิบก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่าไปดูด้านหลังกันนะครับที่ความสูงเท่าเดิมนะสเปคยางหลังเหมือนกันนะฮะ นี่ Profender อย่างนี้นะครับผมนี่เป็นไง ก็นี่อันนี้ก็เป็นตัวสไลด์กระบอกปรับสูงต่ำที่ตรงนี้นะครับพอเราเปลี่ยนสปริงข้างล่าง ข้างหลังโอ้โหเสียงหลงเลย นี่สปริงเห็นไหมมันจะดำๆหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนสปริงเสร็จปุ๊บก็มาเลื่อน stroke ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะทำให้รถเนี่ยออกมา balance นะครับเพื่อให้รถมันเตี้ยลงได้นะครับ นี่ตรงรอบคันก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆสูงเท่าเดิมนะ นี่เห็นไหม เอาจริงผมว่าฮาวาวเนี่ยเป็นรถที่ขับดีนะเพื่อนๆคือขับดีเลย แรงด้วยนะครับแต่อาจจะกินน้ำมันไปนิดนึงดูจากหน้าปัดเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็ ก็กินอยู่นะแต่แรงม้าเขาเยอะแหละเราก็เข้าใจได้นะครับ ก็อ่ะอันเนี้ยเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าใครที่อยากมาแต่งฮาวาวอัปเกรดช่วงล่างให้มันดีขึ้น ใครที่รู้สึกว่าโช้คเดิมมันย้วยเกิน ก็เอามาเปลี่ยนได้นะครับผมก็เป็นชุดนี้ไปนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะ โทรมาที่เบอร์ข้างล่างนะครับ หรือว่าจะทักแฟนเพจมาก็ได้ครับ เป็นเพจ KC Racing เนาะก็สามารถทักมาได้ หรือว่าใครอยากได้ราคาพิเศษแบบพิเศษพิเศษเลย โทรมาที่เบอร์ข้างล่าง เป็นเบอร์ผมเอง เดี๋ยวผมให้โปรโมชั่นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆกลุ่มฮาวาวนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนาะ คนอื่นที่เขาอยากอัปเกรดนะครับ ก็จะได้รู้กันทั่วๆกันนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้บอกได้เลยไม่ถึง สามหมื่น นะเพื่อนๆไม่ถึง สามหมื่น นะครับ ราคาถูกมากนะครับสำหรับรถ segment ประมาณนี้กับราคาโช้คเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้นะฮะ โบ๊ท KC Racing ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ